เลือกไม่ถูกเดี๋ยวเลือกให้ค่ะ iPhone 16 หรือว่า 16 Plus นะคะ วันนี้จะบอกเลยว่าผิดหูผิดตามากนะทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา เป็นการผลักให้ iPhone 15 กลายเป็นลูกเมียน้อยที่แท้จริงนะเราจะบอกทุกคนเลยว่ารอบนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะดูเดี๋ยวไปดูคลิปต่างประเทศมาที่เขาแกะเครื่องมาทุกคนโอ้โหโครงสร้างภายในเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆ pain point ของ iPhone 15 ทุกรุ่นคืออะไรทุกคนความร้อนถูกต้องไหมดังนั้นปีนี้เนี่ยมันเปลี่ยนมาอะไรมาแบบโหเยอะแยะมากมายก่ายกองเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะเล่าให้ฟังว่าแล้วมันเป็นยังไงแล้วมันแบบดียังไงบ้างนะคะแล้วมันควรจะลงทุนมากกว่า15จริงหรือเปล่านั่นเองนะคะเรื่องแรกก็ไปเรื่องของดีไซน์ก่อนแล้วกัน เรื่องของดีไซน์นี่โอ้โหจริงๆก็ว่ากันไม่ได้นะจริงๆ iPhone 15 ยังน่ารักกว่าเสมอในสายตานดุจเรียกได้ว่านดุจเนี่ยให้เป็นมือถือที่ดีไซน์สวยสุดในปี 2023 ส่วนปี 2024 เนี่ยถามว่าไอ้นี่มันน่าเกลียดไหมไม่มันก็สวยของมันแหละนะสวยของมันขอบอะไรเงี้ยมันก็ดูเข้มๆเน้นโทนแบบเข้มๆหน่อยแต่ว่าเราแค่อาจจะชอบสีปีแล้วสีปีแล้วมันแบบลูกคุณมากอะถึงขนาดว่านดุจพูดว่าโหสาวก Android เข้าไปเห็นนี่ต้องมีสยองมากอะว่าแบบว่าโหมันโคตรน่ารักเลยว่ะอะไรอยากได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกมันก็น่ารักจริงๆแหละอันเนี้ยมันก็จะดูเท่ขึ้นมากกว่าสำหรับเราดูเท่ขึ้นคราวนี้โอเคเรื่องของดีไซน์เนี่ย2ตัวเนี่ย16กับ16 plus เนี่ยนะคะมันจะมีความแตกต่างกันก็คือในเรื่องของขนาดจอกับขนาดของแบตเตอรี่นั่นเองนะคะโดยทั้ง2รุ่นเนี่ยสเปคก็ขึ้นตามนี้เลยขึ้นให้ดูอีกรอบนึงนะสำหรับ iPhone 16 สเปคก็จะเป็นแบบนี้นะรวมถึงราคาเริ่มต้นด้วยก็จะเป็นตัวจอเล็กสุดเลยแต่ว่าประสิทธิภาพยังคงหนักแน่นแต่น่าเสียดายจอยังเป็น 60 Hz อยู่นะคะตัว Plus เนี่ยนะสเปคก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนี่นะคะจอใหญ่ขึ้นนั่นเองถามว่าคุ้มที่จะซื้อไหมสำหรับเรานะแต่ว่าตัว plus มันแอบราคาสูงไปหน่อยถ้าเกิดว่ายังให้จอ 60 Hz อยู่นั่นเองนะรวมถึงคนหน่วยความจำที่เป็น 128 กิกด้วยนะคะมันดูมีราคานิดนึงซึ่งทั้ง2ตัวนี้นะคะไอตัวจอใหญ่กับจอเล็กเนี่ยนะคะถามว่าประสิทธิภาพมันต่างกันมากไหมเราว่าจริงๆแล้วมันต่างกันว่าความอึดของแบตเตอรี่กับจอใหญ่อะใครชอบแบบไหนก็เลือกเลยมากกว่าถามว่าจอ 60 Hz เป็นประเด็นไหมมันจะมีประเด็นที่คนพูดกันในอินเทอร์เน็ตเยอะว่ายังไง 60 Hz ของ iPhone ก็ลื่นกว่า 120 Hz ของ Android อันนี้ต้องแบ่งเป็น2เรื่อง เรื่องแรกก่อนก็คือมันลื่นกว่าจริงไหมมันลื่นกว่าเพราะอะไรถ้าเอาระบบความเร็วอันนี้เนี่ยต้องบอกกันว่าในระบบของ iOS มันเร็วจริงๆแต่มันทำงานแบบอันเดียวจริงๆอ่ะอย่างสมมติเราเล่นเกมอยู่ไงเล่น ROV อยู่อ่ะคุณลากข้างบนมาเพื่อจะลดแสงปุ๊บเกมหยุดแล้วนะอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นระบบของเขาแหละแต่ถามว่าลื่นไหมลื่นในเรื่องของความเร็วเข้าแอปฟุบฟับฟุบฟับแต่ถ้าจะเอา refresh rate ของหน้าจอในการปัดซ้ายปัดขวาเนี่ยหรือ feel ความรู้สึกเนี่ยมันไม่มีทางได้นะฮะยังไงมันก็ไม่ได้ดังนั้นถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับ Android ที่รุ่นราคาสูงๆคล้ายๆกันเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าจอ 120 Hz กับ 60 Hz เนี่ยมันต่างกันมากซึ่งพี่เนี่ยขายเครื่องละ 30,000 นะคะมันควรจะได้จอแบบอย่างที่เราบอกอะอย่างตัวธรรมดาไม่ได้ก็โอเคก็เป็นตัวรุ่นถูกใช่ไหมแต่รุ่น Plus นี่พี่ช่วยแบบว่าไว้ลายหน่อยได้ไหมจัด 90 Hz มาให้หน่อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ไงแล้วคราวนี้มันก็กลายเป็นจอ 60 Hz ไปซะอย่างนั้นนะฮะอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าแอบเสียดายนิดนึงจริงๆว่าถ้ามันเป็นจอที่ refresh rate เยอะกว่านี้เนี่ย มัน flow อ่ะมันดีกว่านี้แน่นอน คราวนี้พูดถึงเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงไปนะเป็น pain point หลักๆของ iPhone 15 Series ก็คือเรื่องของความร้อนนะฮะ iPhone 16 Series เนี่ยแก้เรื่องความร้อนมาแบบว่าสุดๆไปเลยทุกคน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรักษาความร้อนได้ดีมากนะดูไปดูคลิปต่างประเทศมาจะเห็นว่าพอเขาแกะเครื่องมาปุ๊บเราจะเห็นแผ่นระบายความร้อนคุณผู้ชมแบบว่าเยอะมากนะคะแปะเอาไว้แล้วผลลัพธ์ก็คืออะไรทุกคนไม่อยากรู้หรอกมันข้างในมันมีอะไรเอาเป็นว่าอย่างนี้ผลลัพธ์ของมันคือมันลดความร้อนได้ดีมากทุกคนเราเล่นเกมเนี่ยบอกได้เลยว่าแค่อุ่นปรับ ROV อันนี้มันไม่ได้120เฟรมได้60เฟรมเนี่ยมันแค่อุ่นเบาๆเท่านั้นเองคือถามว่าร้อนไหมก็ไม่เท่าไหร่Zenless Zone อย่างเงี้ยที่มันแบบว่ากินแบตเตอรี่เยอะๆกินกราฟิกเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็อุ่นขึ้นมาแต่มันไม่ร้อนซึ่งถ้าถามเรานะเราบอกได้เลยว่าถ้าจะบอกว่าเครื่องร้อนแบบร้อนโว้ยเหมือน15เนี่ยไม่จริงไม่จริงแน่นอนนะคะมันทำได้ดีมากๆแล้วเนี่ยคือจุด pain point ที่ดุดเนี่ยบ่นมาตลอดปีที่แล้วถ้าทุกคนกลับไปดู iPhone 15 Pro Max ที่ดุดรีวิวดูรีวิวหลังการใช้งานดูรีวิวหลังอัพ iOS อะไรก็ตามแต่เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันร้อนมากนะร้อนจะทนไม่ได้ ROV นี่โอ้โหแบบร้อนแบบไฟลุกเลยนะดังนั้นบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้มันคนละเรื่องมันเหมือนหน้ามือกับหลังมือคุณจะเข้าใจใช่ไหมคือความร้อนของมันหายไปเยอะมากจนแบบว่าโอ้มันหายไปแล้วว้ยอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าคนใช้ iPhone 15 Series เนี่ยจะต้องรู้สึกเสียใจแน่ๆที่ iPhone 16 มันแบบมันเย็นได้ขนาดนี้นะครับทำมาได้ดีมากตรงนี้ถ้าใครมีงบต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสรุปตอนท้ายเลยว่าแล้วเรายังควรซื้อ 15 หรือไม่ฟังให้จบแล้วกันเนาะ คราวนี้มาถึงเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้างฮะกล้องถ่ายภาพนี่โอ้โหผิดหูผิดตามากปกติถ่ายแล้วเนี่ยเราบอกว่าหมอกลายอ่ะหมอกลายลงหน้าแล้วเราก็จะบ่นว่าโอ้โหนี่แต่งหน้ามาอย่างแน่นอยู่นี่แต่งหน้ามาแน่นนะถ่าย iPhone 15 ปุ๊บฮัลโหลเปลืองเครื่องสำอางที่แต่งมาเป่งนะเราพูดอย่างนี้เลยใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่ทุกคนมีความเข้าใจในความแบบ คือกล้องอ่ะบางคนบอก15 Pro Max 15 Pro 15 ธรรมดาสมจริงเรากล้าการันตีเลยว่ามันไม่สมจริงคุณไปถามสาวๆดิถ่ายรูปกล้องสดได้แต่ว่าสุดท้ายก็ต้อง retouch ผิว retouch อะไรดีมันโหถ่ายแล้วแบบเหมือนหมอกลายอ่ะเหมือนโดนของมาแบบรุนแรงมากคราวนี้ปีนี้เนี่ยโอ้โหปรับมาเยอะมากมีทั้งโหมดสไตล์นะที่ให้เราปรับต่างๆนานานะแบบว่าเปลี่ยนโทนสีต่างๆได้เรื่อยๆใช่ไหมตามลำดับและที่สำคัญนะทุกคนเราบอกความลับให้ว่าหากคุณอยากจะถ่ายให้สวยสุดๆไปเลยนะคุณปรับไปที่โหมดภาพบุคคลและปรับไปที่คำว่าแสงสตูดิโอโอ้โห นี่ไม่ใช่ iPhone ที่ฉันรู้จักเลยมันคือใครถ่ายปุ๊บโอ้โหแบบเราบอกเลยว่าโทนกล้องปีนี้นะกล้องสดนะไม่ได้ผ่านแอปนะ คือแบบ เฟี้ยวมากอะทำได้เฟี้ยวมากแล้วก็อย่างที่พูดไปเลยแล้วว่าเรื่องความร้อนมันน้อยลงใช่ป่ะเราใช้คู่กับแอปพลิเคชันอื่นๆเช่นแอปถ่ายรูปอย่าง Meitu ที่เราใช้อะไรอย่างเงี้ยเราบอกได้เลยว่ามันไม่ได้ร้อนแบบร้อนโว้ยเหมือนตอน 15 Pro Max 15 Pro Max ออกไปถ่ายข้างนอกแป๊บเดียวจอ drop เลยนะ15 ก็เหมือนกันแป๊บๆจอ drop แล้วอันนี้ไม่ใช่นะคะถ่ายได้นานขึ้น drop ไหมคือถ้าอยู่กลางแดดมันก็ร้อนอยู่เหมือนกันแต่ถ้ามันอยู่แบบปกติทั่วๆไปในห้องเนี่ยต่อให้เป็นรุ่น15 นะหน้าจอก็ drop แสงลงเหมือนกันดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าโทนกล้องสวยขึ้นทุกอย่างดูดีขึ้นการใช้คู่กับแอปข้างนอกไม่ร้อนอะไรแบบนี้โอ้โหคือแบบผิดหูผิดตาจัดๆเธอทำได้ดีมากดูตัวอย่างภาพถ่ายดีกว่านะดุดเนี่ยไปถ่ายพี่ออมเองกับมือแล้วเป็นยังไงบ้างไปดูนี่เป็นไงเอากล้องหลักก่อนนี่ถึงแม้จะโดน Apple เล่นคำว่าซูม telephoto 2 เท่าแต่จริงๆแล้วตัวมันไม่มีนะแหมพี่แกก็เล่นคำซะเท่เชียนะดังนั้นเราบอกกันเลยว่าโอ้โหนี่ภาพบุคคลนี่สวยมากนะการตัดขอบอะไรต่างๆเนี่ยก็ สวยงามดีนะฮะสวยงามดีทำออกมาได้อย่างงดงามถ่ายน้อง Golden Retriever มาให้ด้วยนะฮะดีนะก็คือตามแบบฉบับของ iPhone ในเรื่องของกล้องบอกว่าโทนเนี่ยดีขึ้นมากบางคนถามเรื่องรายละเอียดดีขึ้นหรือเปล่าหนึ่งเลยถ้าคุณไม่ได้เปิด 48 ล้านใน setting ก็ไม่มีค่าอะไร 2 ถามว่าเปิดแล้วมันต่างจากเดิมไหมเราว่าไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากเพราะถึงแล้วคุณจะถ่ายไปแบบคมขนาดไหนคุณลง Facebook คุณลง Instagram ปุ๊บมันก็แตกอยู่ดีดังนั้นเราบอกได้เลยว่ามันก็ไม่ได้อยู่ในอะไรที่เราต้องไปโฟกัสในเรื่องรายละเอียดแต่ว่าเรื่องโทนเนี่ยสำคัญมากทำออกมาได้ดีมากนะภาพบุคคลตัดขอบนะคะก็จะเป็นการใช้ AI ช่วยในการตัดเนาะแล้วว่าก็ยังตัดขอบได้แบบ iPhone ไม่ได้เนียนมากมายอะไรนะคะแต่ก็สีผิวอะไรเงี้ยมันสวยงามขึ้นเยอะและถ้าเกิดว่าคุณได้ต้นฉบับนะที่มันโทนอย่างเงี้ยดีๆแบบเนี้ยคุณเอาไปแต่งต่อนะโอ้โหคุณน่าจะกอดมือถือ iPhone ที่คุณรักเอาไว้ในใจเลยว่ามันดีเหลือเกินโว้ยอะไรเงี้ยนะเราบอกเลยว่าปีนี้นะทำกล้องออกมาเนี่ยพี่แกเอาเรื่องเอาราวนะดีเลิศนะดีเลิศมากนะคะรุ่นนี้นะ16 แล้วก็ 16 Plus คุณภาพกล้องคล้ายๆกันไม่ได้ต่างกันนะคะแต่ว่าถ้ากล้องหน้าเราว่า 16 ธรรมดาแอบดูดีกว่า มันไม่คมแบบมากไป sharpness มันไม่ได้เยอะไปแล้วว่าตัวนี้โอเคกว่านะคะส่วนเรื่อง Camera Control ทั้ง2ตัวต้องเปรียบเทียบกันในตัว Camera Control เนี่ยนะคะ16 เนี่ยจอมันเล็กกว่าดังนั้นเวลาที่เราถือมือเดียวเนี่ยนิ้วของเราเนี่ยสามารถเอื้อมไปถึง Camera Control เนี่ยได้ง่ายกว่านะคะอย่างเห็นได้ชัดสามารถใช้มือเดียวในการถ่ายต่างๆเนี่ยได้ง่ายกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะส่วนตัว Plus เนี่ยนอกจากจอมันจะใหญ่กว่าแล้วนะคะตัว Camera Control ถ้าไม่ใช่มือของผู้ชายเนี่ยเราคิดว่าไปถึง Camera Control เนี่ยค่อนข้างยากนะอย่างแรกเลยอย่างที่2ก็คือพอมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยลักษณะของการถือด้วยมือเดียวในการใช้งานเนี่ยเราไม่สะดวกต้องการเป็น2มือแทนอันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครอยากใช้2มือหรือว่ามือเดียวก็เลือกเอาได้เลยเพราะนั้นคุณมาแบบคุณซื้อจอใหญ่อะดังนั้นมันก็จะต้องใหญ่ตามเข้าใจใช่ปะทุกอย่างมันต้องแบบมีความแบบใช้2มือเพราะน้ำหนักเครื่องความกว้างของตัวเครื่องอะไรต่างๆด้วยดังนั้นตรงนี้เนี่ยบอกกันเลยว่า Camera Control ตรงนี้เนี่ยการใช้งานยากง่ายเนี่ยถ้าตัวธรรมดาหรือตัว plus เนี่ยคุณต้องเลือกให้ถูกว่าคุณอยากได้จอใหญ่เราบอกเลยว่าไม่สะดวกแต่ถ้าคุณอยากได้จอเล็กมันใช้สะดวกกว่าแต่ก็จอเล็กลง อ่ะมาดูงานวิดีโอกันบ้างนะในเรื่องของการสั่นอันนี้เขายืนหนึ่งอยู่แล้วนะฮะไปดูวิดีโอกันนิดนึงแล้วกันรุ่นนี้สามารถอัดได้สูงสุดที่ 4K นะคะ60 เฟรมแล้วก็รุ่นนี้นะคะสามารถที่จะถ่ายวิดีโอแบบ HDR ได้ทั้งคู่นะแล้วว่าเรื่องการสั่นวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยทำมาได้ดีดีกว่าตอน 14 แล้วก็ 15 ด้วยนะคะทั้งเรื่องโทนอะไรต่างๆเป็นครั้งแรกเลยที่เราเนี่ยกล้าถ่ายกล้องสดในโหมดของวิดีโอหรือว่าโหมดของพวกกล้องธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วเอาไป retouch ต่ออะไรเงี้ยมันสวยแหละเราก็บอกได้เลยว่าปีนี้เขาทำมาดีจริง ทำดีจริงแล้วก็ Audio Mix นะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเล่นที่หลายๆคนถามว่ารุ่นธรรมดามีหรือเปล่ามี 16 กับ 16 Plus เนี่ยมี Audio Mix ทั้งคู่นะคะ Audio Mix เนี่ยก็คือเอาง่ายๆนะเราดูจากทรงแล้วที่เราลองใช้งานมันคือการตัดเสียงแบบการใช้ไมโครโฟนคู่กับ AI นั่นแหละนะถามว่าตัดแล้วเสียงมันดีเลิศประเสริฐศรีไหมมันก็ไม่ถ้าเสียง ambient มันโค้งเชงโชงเชงเนี่ยเราว่ามันก็คือได้ยินเสียงคนนี่แหละนะคะแต่ว่า มันก็จะมีความแบบบุ๋งบุ๋งดำน้ำดำน้ำแบบมีความแบบนิดนึงเพราะว่ามันคือการตัดเสียงรบกวนเนาะซึ่งสิ่งแบบนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าโปรแกรมตัดต่อวิดีโอสมัยนี้ทำได้หมดนะ CapCut ก็ทำได้ Filmora ของนดุจก็ทำได้ หรือหลายๆแอปพลิเคชันเนี่ยก็ทำได้ ถามว่าพิเศษไหมก็พิเศษตรงที่ว่าทำบนเครื่องได้เลยนะฮะตรงนี้แต่ถามว่ามันได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า เวลาเอาไปใช้ในคอมไหม คิดว่าไม่ นะเราลองทดสอบดูเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะฮะโดยรวมๆภาพรวมๆออกมายังคล้ายๆกันยิ่งต้องตัดเสียงรบกวนรอบข้างเยอะมากเท่าไหร่เสียงก็จะยิ่งบุ๋งบุ๋งลงไปมากเท่านั้นนะคะแต่ว่าก็ดีที่มีให้ใช้รุ่นธรรมดาด้วยปกติจะกักอะไรอยู่ที่ตัว Pro กับ Pro Max ใช่ไหมรอบนี้ก็คือแบบตัวธรรมดาได้ใช้ด้วยเราว่า เลิศ ผ่านเรื่องกล้องกันไปแล้วเรียบร้อยนะเรื่องหลายๆเรื่องไปเรียบร้อย performance ความร้อนผ่านไปเรียบร้อยนี่มาถึงตัวนี้ทุกคนเลือกได้ยังว่าอยากได้ตัวไหนมากกว่ากันคะนดุจเนี่ยบอกเลยนะว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันถนัดมือมากปีนี้นดุจค่อนข้างติดมือถือเครื่องเล็กๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะพกพาง่ายด้วยแหละในหลายๆเรื่องคุณผู้ชายใส่แล้วก็กระเป๋ามันก็ไม่ห้อยไปห้อยมาด้วยเนาะคราวนี้ปีนี้ iPhone มันทำแบบออกมา4รุ่นใช่ไหมแล้วมันมีหน้าจอ4ขนาดเลย 6.1 6.7 แล้วก็ 6.3 แล้วก็ 6.9 เรียกว่า4รุ่นในหน้าจอไม่ซ้ำจำไม่ได้นะคือแบบว่าคือมันทำออกมาแบบให้ครบจริงๆแล้วก็แบ่งออกมาได้แบบชัดเจนมากๆเราก็รู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะคะในส่วนของลำโพงบ้างไม่ค่อยมีคนพูดถึงเรื่องลำโพงกันลำโพงของ iPhone เนี่ยคือ number one นะในมือถือ number one ของเรื่องมือถือเลยก็คือว่าลำโพงเขาเสียงค่อนข้างดีเล่นเกมเนี่ยดีมากนะคะสองตัวนี้เสียงลำโพงต่างกันหรือเปล่าจำนะดุดไว้ง่ายๆนะคะปกติแล้วตัวที่มันใหญ่กว่าเนี่ยจำง่ายๆนะหมายถึงว่าคลื่นที่มันใหญ่กว่าขนาดจอใหญ่กว่าเสียงมันจะโปร่งกว่าในขณะที่ลูกเบสของเขาเนี่ยจะยังมีอยู่แบบมีความเสียงทุ้มด้วยตัวเล็กเนี่ยนะฮะเสียงจะทุ้มเยอะกว่าเสียงแหลมแต่ถ้าตัวใหญ่เนี่ยแหลมกับทุ้มเนี่ยมันมาพอดีพอดีเลยตัว Pro กับ Pro Max ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเราเลยบอกว่าโฮ้ยถ้าพูดถึงลำโพงอันดับหนึ่งนะ iPhone เสมอนะฮะฟังได้ดีมาก Samsung เนี่ยทำลำโพงสู้ไม่ได้เลยพูดแล้วปวดหัวมาก S23 Ultra ในรุ่นนี้โอ้โหปวดสมองมาก S24 Ultra ก็ปวดสมองมากเราพูดได้เลยว่าลำโพงของ iPhone เนี่ยดีมากนะฮะทั้ง2รุ่น3รุ่น4รุ่นที่ออกมาในปีนี้โอ้โหคือแบบว่าลำโพงแกกินขาดมากนะเสียงกระหึ่มมากเรายิงปืนที่น้ำโป้งโป้งคือแบบ เอาเรื่องเอาราวอะ
Eliminating target. Roger.
เอาแบตเตอรี่อึดไหมอึดแบตเตอรี่ดีไม่ไหลด้วยนะคะแบตไม่ไหลเครื่องไม่ร้อนฮัลโหลนี่ iPhone หรือเปล่าเหมือนไม่ใช่เลยแล้วคราวนี้ตัวชาร์จก็ดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะเนี่ยเหมือนไม่ใช่ iPhone เลยใช่ป่ะถามว่าชาร์จเร็วเนี่ยคือ iPhone เขาก็บอกว่าก็นี่ไงอยากได้เร็วขึ้นฉันก็จัดมาให้แล้วแต่ภาพรวมๆเนี่ยเวลาให้ดุดใช้งานแล้วไปชาร์จจริงๆนะเราพูดตรงๆนะในฐานะที่เราใช้ Android มานะมันก็ช้าอยู่ดีนั่นแหละมันดีขึ้นไหมโอเคมันดีขึ้นเทียบ Android ได้ไหมไม่ได้แต่ถามว่าเป็น iPhone ที่ดีขึ้นไหมใช่นั่นแหละ iPhone ปีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปให้เลยก็แล้วกันนะเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยว่าแล้วเราควรจะซื้อ iPhone 15 หรือเปล่าถ้า 16 ออกมาแล้วฟังให้ดีๆสำหรับ iPhone 16 เนี่ยราคาถูกลงนะแต่ประสิทธิภาพเนี่ยดีขึ้นมากๆนะคะแล้วก็เรื่องของ AI เนี่ยเราบอกเลยว่าผ่านได้เลยยังไม่สมบูรณ์แบบภาษาไทยใช้ไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นอะไร มากมายนัก ส่วน 15 เนี่ยใช้ไม่ได้เลย หนักกว่าเดิมอีกนะคะ และเมื่อ iPhone นะค้นพบในเรื่องของการทำระบบระบายความร้อนที่ดีได้แล้วนั้น มันจึงเป็นแบบนี้ทุกคน iPhone 15 เนี่ยนะคะ ความร้อนเยอะกว่า แบตเตอรี่ไม่ทนเท่านะคะ AI ใช้ไม่ได้ แบบเหมือนทิ้งกันดื้อๆ16 เนี่ย3อย่างนี้ถูกแก้มาหมด ถูกไหม แก้มาหมด ดังนั้นถามว่าคนที่ซื้อ 14 ผมซื้อ 15 ดีไหมพี่ ข้ามมา 16 คนที่อยู่ 13 ซื้อ 15 พี่คุณข้ามมา 16 แล้วคุณจะได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างออกไป กล้องก็ดีขึ้น อะไรอะไรต่างๆก็ดีขึ้น และ 15 ใช้ AI ไม่ได้ จริงอยู่วันนี้ภาษาไทยยังใช้ไม่ได้ แต่ถ้าอยากจะข้ามให้ข้ามมันเลย เพียงแต่ว่าถ้าผมยังไม่อยากเปลี่ยนได้ไหมพี่ต้องมีคนถาม แล้วถ้าผมไม่อยากเปลี่ยนนะพี่นดุจแนะนำเลยนะ คุณรอ 17 หรือ 18 ก็ยังได้ ถ้า 17 ปีหน้ามา ก็มีข่าวลือมาทุกปีนะ13 ว่าเดี๋ยวจอ 90 เฮิร์ตซ์ก็จะมา เราว่า 17 ก็ไม่มาเชื่อไหมเราว่า 17 ก็ไม่มา 60 เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมแหละ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราค้นพบคืออะไร iPhone ค้นพบแล้วว่าวิธีการระบายความร้อนที่ดีนะทำอย่างไรแบตเตอรี่ที่อึดขึ้น iOS ที่ดีขึ้นทำอย่างไร iPhone รู้แล้วว่ากล้องที่ทำให้คนถูกใจนั้น มันเป็นหน้าตาแบบไหน ดังนั้นถ้าเราอยากใช้ AI จริงๆ คุณรอ 18 ก็ยังได้ ไม่ต้องซื้อเลย 17 ก็ไม่ต้องซื้อ เพราะ 17 ภาษาไทยก็อาจจะยังไม่มา 18 ก็ยังพอได้ แต่ถ้าโอเค มือถือผมใกล้เสียแล้วพี่ส่วนใหญ่จะแบบ iPhone 11 10R XR อะไรเงี้ยอยากเปลี่ยนคุณโดดข้าม 15 ใครยังอยากอัปเกรดนะนดุจบอกเลยคุณโดดข้าม 15 ให้หมดมา 16 ให้หมดเลย แต่ถ้าแบบว่ายังไม่ได้รีบร้อนอยากจะเปลี่ยนจริงๆ คุณรอ 18 ได้เลยนะคะ และนี่คือรีวิวนะของ iPhone 16 แล้วก็ 16 Plus 2 รุ่นนี้ต่างกันที่ขนาดหน้าจอความถนัดในการจับใช้ง่ายลำโพงความร้อนต่างๆนะเราบอกไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะก็เลือกตามที่ชอบได้เลย ถ้าถามนดุจนะนดุจก็คงเลือกรุ่นแหละ iPhone 16 ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาฟันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย